ศูนย์ โอเคครับ สองหนึ่ง สองสามแปด สองหนึ่งแปด สองหนึ่งแปดอยู่ไหมครับ
สิบท่านรอบนี้ กัน ในรอบนี้นะฮะยืนหยัด
คุณพ่อถอยเลยครับ ขอเสียงปรบมือหน่อย เงียบกริบ ไปแล้วตอนนี้ออกไปแล้วครับผมโอ้โห
ไปฮะ ร่วงครับเอาเกี่ยวกันหน่อยครับไลวิน
แปดคนว่ายังเอ้า ว่ายังไงคู่นี้ว่าไงตัวเก่ง
ไปต่อฮะอ่ะไปไปไป
ตัวเก่งตัวเก่ง รอบนี้เก่งจริงนะมึงรอบนี้เก่งจริง โอ้ตูดหลุดออกจากเบาะเรียบร้อย อันนี้ตามยาวเกมยาวครับแต่ไม่ต้องห่วงครับระยะทางหกร้อยห้าสิบเมตรเกมยาวแน่นอนตอนนี้หนึ่ง สอง สาม สี่
ออกกา
ห้า อ้าวมาแล้วเสื้อดำสีเคว่าไงมาแล้วเริ่มตีขึ้นมา ผู้ปกครองครับผมอย่าลงไปนะครับผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่อย่าเข้าไป อย่าเข้าไปในต้นไม้ผม ผมอย่าเข้าไปนะครับ
ยังเป็นน้องออก้านะฮะยังนำขึ้นมาเป็นอันดับที่หนึ่งครับ
อย่าข้ามไป
เด็กเขารักต้นไม้เขาก็อยากได้อยากเข้าไปดูต้นไม้
อย่าข้ามไปนะครับ
ออก้าก็นำยาวๆมาเลยนะครับเพราะว่า
ข้ามกลับมาครับผมข้ามกลับมา
น้องๆนะยังไปกองกันอยู่นะทิ้งระยะกันห่างนะครับ
คุณพ่อคุณแม่ข้ามกลับมานะครับ อย่าเข้าไปในต้นไม้นะครับ
ตอนนี้ยังเป็นน้องออก้าฮะยังนำขึ้นมาเป็นอันดับที่หนึ่งครับ ฟาดานคอกส์คิว
อย่าเข้าไปในต้นไม้นะคุณแม่ อย่าเข้าไปนะ อ่าขอบคุณครับ รอบที่แล้วโดนปรับไปแสนสี่ใจเย็นๆ <laughs> ใจเย็นๆผมมีเหตุผล <laughs> อย่าเข้าไป นะ
ผ่านด่านมาฮะตอนนี้อยู่ในโซนสนาม pump track นะครับ
มาเอามาแล้วเสื้อเขียว
ยังเป็นออก้า
ว่ายังไงเอ้ยมัน มันหลุดจากกลุ่มมาได้เว้ยมาแล้วยืนโยกจับจับจับมาแล้วตอนนี้กำลังจะ turn ซ้ายในเลนสีฟ้าและกำลังจะ turn ขวาเข้าเลนสีม่วง มาแล้วตอนนี้ฉีกมาอันดับสองและสามอ้าวมาแล้วไอ้เสื้อดำมาแล้วว่ายังไงตามแซงขึ้นมามาแล้วเสื้อเหลืองหนีไหมหนี อันดับสองหนีอันดับสามมาแล้ว มาแล้วครับ สองสามสี่อ้าวมีเปลี่ยนตำแหน่งอันดับ ห้าขึ้นมาอันดับสี่ ตอนนี้ มาโอ้โหอันดับหนึ่งนำห่างๆ
ออก้านะฮะ
อย่างห่วงๆ
ราชบุรี
ตอนนี้ออกมาแล้วครับ อันดับยาวิ่งตัดสนามคุณพ่อ มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วอันดับหนึ่งว่ายังไงว่ายังไงเข้าสู่
มามา
โอ้โหเข้ารอบต่อไปโอ้แหมมีโดดโชว์ด้วย ฮะ
พี่ออก้านะฮะเข้ามาเป็นอันดับที่หนึ่งครับ
มีโดดโชว์ด้วย เข้าสู่รอบชิงครับผม
น้อง นิติรัตน์ปานทอง ไปพักก่อนลูกไป
มาโอ้ยมันตามแซงคืนมาได้จากอันดับที่เจ็ด จากอันดับแปดจากจากอันดับเก้าขึ้นมาอันดับสอง
เออจากล่วงไม่ได้รอบแรกนะฮะ
มาแล้ว
รอบนี้เขาตีตื้นขึ้นมาได้นะร้องไรวินนะ เอ
โอ้จากอันดับเก้ามาอันดับสอง
อใช้ทักษะดีนะฮะแล้วก็จิตใจมุ่งมั่นนะฮะ
ว่ายังไงว่ายังไงขออีกสามคน
สุดยอด
อีกสามคน